เพ่น เพ่น อ่ะ มาเบิ่งหมายหลังป่ามันนี่ครับ ตรงข้ามนี่เป็นป่ามันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ป่ามันติดถนนใหญ่ครับ เพ่น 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 โอ้ พี่น้อง เต้นออกมาทางพี้ ย่านได้เป็นบ่เห็นครับ โอ้ย ใส่สวยครับ เอา เดี๋ยว ไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ ใส่งามพี่น้อง ใส่งาม โอ้ มีตัวครับพี่น้อง มีตัว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ อึ๊บ โอ้ย <laughs> ย่านมันกัดขาไอ้เบนดอกว่าหั่นครับ <laughs> เต้นออกมาข้างหลัง พี่ว่าส่วนหนึ่งพี่ครับ มันออกมาจากอีกส่วนพี่ อุ้มหนึ่งครับ เต้นโด่ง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 มา โอ้ย ใส่งามพี่น้อง โอ้ อ่ะ มื้อนี้นำไทยเป็นสองแต้มติดแล้วครับ เป็นมึงพรานนี้กับโปซ่านกับน้องๆ อีกสองคนครับ พรานใหม่เพิ่นเนาะ โอ้ บักเอฟครับ บักเอฟ บักเอฟแตกแล้วครับ แตกแต่หัวค่ำมาโลดพี่น้องมื้อนี้ เต้นโด่ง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 มาเลยพี่น้อง เกือบเป็นกัดขาถ้าผมบ่จัดออกก่อนว่าหั่นหนูครับ <laughs> อ่ะ พี่น้อง เปิดเริ่มไม้นี่ก็ถือว่าเด็ดครับ กำลังเดินทางไปเนาะ เจ้านี่ก็ยังถือว่าบ่ได้เข้าหมายได้ครับนี่ ยิ่งไปนำทางเหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยเข้าหมายจริงเฮา ไปครับ <laughs> ตัวนั้นบ่แม่นนะครับนั่น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะให้พรานนี้ครับ พรานเบนนะครับ ไอ้เบนนะครับ พรานนี้เพิ่นมาสรุปยอดให้นะครับ มามึงแต้มกันครับ ใส่งามๆ มื้อนี้ครับ กับไม้เก็บตกนะครับ อ่ะ พรานนี้จัดการนับผลงานเลยครับวันนี้ อย่านับแต่ผลงานเจ้าของนะครับเด้อ
หนึ่ง
เอ้ย
สอง สาม
ใส่
ครับ สี่
โอ้ย
สี่
หนูครับ
ห้า นะครับ หก ครับ เจ็ด
เอ้ย
แปด
เออโต
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ครับ
21 22
ครับ 22
ให้สิงไปสี่ตัวนะครับ เป็น 26 ตัวนะครับ มื้อนี้
โอ้ย
26 ตัวนะครับ วันนี้
26 ตัว